สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็มาเจออาหาร มาใหม่สำหรับคนเดินทางอีกอย่างครับ Sunkist นะครับ ยี่ห้อนี้ปกติเป็นน้ำส้ม ก็บอก Real Pistachio Milk นะครับ เป็นนม ถั่วพิสตาชิโอ ปกติเราเคยกินไอ้เขียวๆเค็มๆ แกะเปลือกเนี่ยฮะตอนนี้มีมาเป็นแบบนี้นะฮะ แปลกดีเหมือนกันนะครับ กระป๋องละ 20 บาทเดี๋ยวลองชิมดูหน่อย ว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ รสไม่หวานนะครับเครื่องดื่มน้ำนมพิสตาชิโอ รสไม่หวานตาซันคิสนะครับ 180 ซีซีครับผม ดูดเข้าไปแล้วครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่า ตอนแรกที่ดูดขึ้นมาเนี่ย น้ำมันไม่เขียวนะ จะออกเป็นขาวๆมากกว่านะครับ ตอนนี้ลูกเขาก็เป็นน้ำนมสีขาว เป็นรสที่ดีนะ เป็นรสที่ออกเป็นนมมากกว่า ถ้าใครเคยกินนมอัลมอนด์นะ นมอัลมอนด์เนี่ยมันออกเป็นรสอัลมอนด์มาก อันนี้มันออกเป็นรสนม คล้ายๆนมเนี่ย ถ้าไม่บอกก็ ผมคิดว่าหลายคนจะไม่รู้นะ แล้วก็ไม่เค็ม แปลกดีนะ ฉีกออกมาให้ดูครับ เนี่ย เป็น ออกสีน้ำตาลนวลๆ นะครับ ไม่ได้เป็นสีเขียวแบบ ถั่วพิสตาชิโอนะครับ เป็นอย่างนี้ครับนวลๆ มันมีความมันๆข้นๆนะ เหมือนเป็นนมที่มันๆข้นๆ ก็ดีครับ แปลกดีเหมือนกัน 20 บาท แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นมพิสตาชิโอครับ แปลกดี ถั่วนี้ผมชอบกินมาก ผมชอบเวลาที่ ต้องแกะทีละอันนะ มันมีความสุขยังไงไม่รู้ครับ แต่การที่ได้แกะได้แทะสักหน่อย สวัสดีครับ